มีอะไรอยากเล่าปะวะ
มึงว่ากูโอเคไหมวะ
หมายความว่าไงวะ
ทุกอย่างอะ ตัวตนกู นิสัย สิ่งที่กูทำ สิ่งที่กูพูด มีอะไรไม่โอเคไหมวะ
อะไรทำให้มึงเสียความมั่นใจขนาดนี้วะ
น้องชายวะ
น้องชาย
อืม น้องชายข้างบ้านสมัยกูอยู่ภูเก็ตอะ น้องบังเอิญมาเรียนที่นี่ ก็เลยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย เราสนิทกันมาก น้องเป็นคนที่น่าเป็นห่วง จนกูรู้สึกว่ากูอยากดูแลน้องเขาให้ดี แต่ตั้งแต่ย้ายออกจากบ้านเนี่ย แล้วไม่ได้ติดต่อน้องเขาอีก กูรู้สึกผิดมาตลอด จนตอนเนี้ย เราได้กลับมาเจอกัน กูเลยอยากชดเชยช่วงเวลาที่ห่างกัน แต่ว่า
น้องเขาไม่โอเคกับมึงแล้ว
ตอนแรกก็เหมือนจะโอเคนะเว้ย แต่อยู่ดีๆ เขาก็ห่างไปว่ะ โทรไปไม่รับ ข้อความไม่ค่อยตอบกู เหมือนเขาไม่อยากเจอกูแล้วอ่ะ จนกูเริ่มคิดแล้วว่า เราไม่จำเป็นต้องมีกูน่าจะดีกว่า
แล้วช่วงที่มึงไม่อยู่มีอะไรเกิดขึ้นกับน้องเขาไหม
เหมือน พ่อกับแม่เขาหย่ากัน ทั้งตัวพ่อแล้วก็พี่สาว ก็ยังอยู่กับน้องเหมือนเดิมนะเว้ย
เขาปิดบังอะไรมึงหรือเปล่า
ปิดบัง ก็อาจจะ กูไม่รู้อ่ะ กูรู้ว่าแค่เนี้ยน้องก็รู้สึกแย่กับกูมากแล้วอ่ะ กูไม่กล้าทำอะไรเลยเว้ยฮิว เหมือนกับว่า ถ้ากูขยับตัวผิดนิดเดียว กูจะเสียน้องเขาไปเลย
มึงแน่ใจนะ ว่าแค่น้อง
ทำไมมึงถามงั้นวะ
เขาดูสำคัญกับมึงมาก
ก็ แค่น้องนะเว้ย กูดูแลมาตั้งแต่เด็กอะ
มึงก็เลยคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของมึง
เออ
ไอ้ฟ้า ที่มึงถามกูว่า มึงมีอะไรไม่ดีหรือเปล่า สำหรับกู ไม่ กูเชื่อว่ามึงทำดีที่สุดแล้วเว้ย มึงเอาแต่ดูแลคนอื่น ใส่ใจตัวเองบ้าง
คุณด้วยฮิว ตอนนี้กูเองก็ เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันว่ะ